กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เรามาดูเกมมือถือญี่ปุ่นที่ กระแสนี่มาแรงฝุดๆนะฮะจริงๆมันมาแรงนานแล้วล่ะนะมีคงมีข่าวมาคนก็อยากเล่นกันนะฮะชื่อเกมนะครับ Super Gundam Royal นะฮะก็ อ๋อเป็นเกมแนว อาร์ พี จี นะครับที่ใช้ธีมจากเรื่อง Gundam นั่นเองนะฮะมีตั้งหลายภาคและก็ตัวละครหรือกราฟิกของเกมนี้จะเป็นแนว เอส ดี หมายหมายถึงตัว Gundam นะจะเป็นแนว เอส ดี ตัวละครก็ยังคงเหมือนเดิมนะเหมือนในอนิเมะที่เราเห็นกัน นะครับก็จุดเด่นของเกมนี้เหรอมัน นอกจากใช้ Gundam แล้วเนี่ยมันผมชอบเรื่องของการต่อสู้นะครับก็คือเราจะเหมือนกับว่าจัดเป็นสองทีมอ่าแล้วก็สามารถที่จะให้ทีมใดทีมหนึ่งไปในแผนที่ที่มีให้กำหนดมาให้เนี่ยก็เรียกได้ว่าแปลกดีเหมือนกันนะถึงแม้ว่าหลายๆระบบอาจจะคล้ายๆกับเกมอื่นๆแต่ว่าก็ ก็เป็น Gundam อ่ะเนาะก็ต้องเล่นกัน <laughs> นะอวยกันสุดๆเลยนะครับอ่ะเริ่มเล่นเริ่มเล่นเลยดีกว่านะขี้เกียจโม้แล้วอ่ะโม้ไปเท่านั้นนะครับเรามาดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับก็จริงๆมาถึงเนี่ยมันจะ เอ่อเจอหน้านี้แหละนะครับก็จะมีเมนูด้านล่างมากมายนะฮะก็ที่สำคัญจริงๆคือตัวนี้ฮะข้างล่างครับก็เอ่อมันจะมีเรื่องของการย้ายเครื่องอยู่นะเกมนี้ดีอย่างหนึ่งคือเวลาถ้าเกิดเราเล่นไปแล้วเนี่ยนะครับเรายังไม่ได้เข้าไปในเกมเนี่ยเราก็สามารถสร้างรหัสที่นี่ได้นะเออสมมุติว่าเราเล่นไปแล้วก็แล้วกันนะครับเราก็มาสร้างรหัสที่นี่นะครับ มันก็จะพอกดเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะให้โค้ดมาเลยทันที นะทันทีนะครับท่านผู้ชมก็เก็บไว้นะครับมีโค้ดตัวนี้ใช่ไหมเก็บไว้เลยนะหรือจะ copy ใส่ใน clipboard ของมือถือก็ได้เออเก็บไว้เลยให้เรียบร้อยนะครับแล้วถามว่าใส่ยังไงก็เมนูเดียวกันแต่ว่าเมนูที่สามนะสองคือสร้างสามคือใส่นะครับอ่าแล้วก็ใส่ตรงนี้ อ่าก็ใส่เข้าไปนะครับเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นเรื่องของการย้ายเครื่องเกมนี้จะไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่เพราะว่าสามารถที่จะสร้างแล้วก็สามารถที่จะเอ่อใส่ได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าสะดวกฟุดๆอ่าเอาละเริ่มเล่นเกมกันเลย อ่าก็จริงๆเข้าครั้งแรกมันจะมีเรื่องของการถามด้วยนะว่าตกลงจะเล่นไหมอะไรนะข้อตกลงเบื้องต้นการเล่นเกมอะว่ายอมรับข้อตกลงไหมอะไรงั้นนะครับก็พอดีผมกดดาวน์โหลดข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่านไม่ผิดนะสองกิกกว่าๆนะสองกิกกว่าๆนะครับก็ถือว่าค่อนข้างโหดนะครับโหลดทีเดียวเสร็จเลยนะไม่ได้ต้องไปโหลดอีก มาก็ ก็จะมีเนื้อเรื่องครับเราเป็นใครสักคนเนี่ยลืมตาตื่นมาในยานน่าจะไวเบสนะก็อยู่กับเซล่ากับเอ่อกับตันไบรท์นะฮะโด่งดังอยู่แล้วนะน่าจะรู้จักกัน skip เนื้อเรื่องไม่ได้นะฮะก็จะมี อะไรเนี่ยเซริฟแท็บ อ่ะโอเคโดนตบไปหนึ่งทีนะฮะนิวไทเกิดเลยนะครับนะมันเหมือนก็ให้ตอบคำถามอ่ะเออก็ตอบตอบไปเถอะไม่เห็นมันจะมีไม่เห็นมันจะมีอะไรเลยเออ ตอบตอบเถอะเออเอาใจเซล่าหน่อยเออ อ่าแล้วก็ใส่ชื่อนะครับ Shorty ผมใส่ไปแล้วอันนี้ผมเป็นซอตี้กันแล้วกันอ่าซอตี้ อ่าไม่รู้ว่าตั้งซ้ำได้เปล่านะ <laughs> แต่คือผมเล่น Shorty นะ ก็ นี่ก็คือมีเนื้อเรื่องครับ รู้สึกว่าจะเจอศัตรูนะฮะ แล้วเราก็จะไปดูวิธีการเล่นต่อสู้ที่ผมบอกของเกมนี้นะฮะ มันจะเป็นแผนที่เล็ก ๆ อย่างเงี้ยแหละ มีแผนที่ที่มันมีมาให้มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถจัดได้สองปาร์ตี้ แต่ตอนนี้เรามีตี้เดียวไง เออ ก็จะเป็นแค่ตี้เดียวก็จะเห็นแค่ตัวเดียว ถ้ามันมีสองตี้ก็จะเห็นมาอีกทีมหนึ่งเลย ก็กดสลับไปสลับมาได้นะครับ ว่าจะให้ทีมไหนเดิน แล้วเราจะเดินได้เท่าไหร่นะครับ ในแผนที่มันจะมีให้ สามสิบ action point นะฮะ ก็พยายามเดินให้ฉลาดที่สุดเท่าที่จะทำได้ อ่าอ่ะนี่ก็เดินไปเก็บของเก็บของนะฮะ มีของให้เก็บด้วยนะคอนเทนเนอร์นะครับ แล้วก็นี่ครับมีไอแซคอยู่นะหรือซาคุนั่นแหละเราจะแล้วจะเลยเรียกนะฮะ การต่อสู้ก็แนว battle แนวอะไรอะ Brave Frontier นะฮะ ผมก็ตุกนิดนึงผมผมลืมบอก เพราะว่าผมใช้ Mobizen ในการอัดนะครับ ก็คือเอา Mobizen เนี่ย เอาจากหน้าจอของมือถือเราเนี่ยไปแสดงใน พี ซี แล้วใช้แล้วใช้ตัว Bandicam อัดอีกทีนึงนะครับ ซึ่ง ยู เอส บี ยู เอส บี ของผมเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะ มันมัน does not recognize อ่ะก็คือมันเหมือนกับมีปัญหา ผมก็เลยต่อผ่านทาง Wi-Fi ซึ่งมันทำได้เหมือนกันแหละ แต่ว่ามันจะกระตุกเล็กน้อยนะคือกระตุกกว่าการใช้ ยู เอส บี เอางั้นก็แล้วกันนะครับ จริงๆเกมนี้ไม่กระตุกนะฮะ กราฟิกไหลลื่นมากๆนะครับ อันนี้ก็ขออภัยมาณที่นี้นะฮะ เริ่มเลยแล้วกันวิธีการเล่นเหมือน Brave Frontier คือเราก็เลือกมอนที่เราจะตีได้ แล้วก็กดมันก็จะออกไปตีนะครับ นี่เห็นไหมเออ แล้วมี skill ด้วยนะ เออ แค่นี้เอง เล่นแค่นี้แหละ <laughs> มี auto ให้ด้วยนะ แล้วส่วนข้างล่าง Battle Area คืออะไร เดี๋ยวมันก็จะมีการสอนเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวก็ดูก็แล้วกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้คือเรื่องของการใช้ skill นะ ถ้าเกิดว่า skill max ก็เลื่อนขึ้น ก็จะเป็นการใช้ skill นะครับ นี่เป็นไง เออคืออ่ะ จริงๆ เมื่อไหร่ auto จะเปิดไม่รู้นะครับ <laughs> แต่ auto มันก็ไม่ได้ฉลาดเท่าไหร่นะ มันก็จะโจมตีอย่างเดียวจะไม่มีการใช้ skill นะครับ เรียบร้อยนี่คือการต่อสู้นะ ก็มีพวกนี้ด้วยครับ ไอเรดาร์นะฮะ ก็จะเพิ่มเกจนะฮะ นี่เห็นไหมอันนี้ก็เกจนี้ขึ้นมาห้านะครับ เกจนี้ เหมือนกับ tension น่ะ คิดอย่างนั้นก็แล้วกันนะ ไม่แน่ใจว่าคืออะไรมันไม่ได้บอกละเอียด น่าจะแบบว่าเป็นโบนัสการโจมตีหรือเปล่าอะไรแบบนั้น อ่าไม่รู้แหละ แต่คือมีอะไรให้เก็บก็เก็บเก็บเถอะ อ่า แล้วก็จะมีอ่าเดี๋ยวนะ เกจบวกห้า อ่า ก็จะเพิ่มเรื่องของพลังพลังโจมตีนะฮะ ซึ่งไอเกจตัวนี้จะมีทั้งหมดสี่ประเภท ก็คือโจมตีป้องกัน แล้วก็สองอันนี้อะไรวะ ไม่รู้อ่ะ อันนี้คือ skill อะไรสักอย่างนะครับ ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ อ่านไม่ออกครับ ก็ใครที่มีความรู้ก็มาบอกก็แล้วกันว่าสองอันนี้คืออะไร เพราะผมอาจจะไม่มีเวลาไป test จนรู้ว่าไอ้สองตัวนี้คืออะไรนะ อ่า แล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของระบบอ่าข้างล่างครับที่เป็นเรดาร์นะมันก็จะมีสองฝั่งเลยนะ สีแดงกับสีฟ้า อันนี้คือกองหนุนครับ ถ้าเกิดว่ามาอยู่ใกล้ๆแบบนี้แสดงว่า turn ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีกองหนุนมาช่วย เออ เนี่ยมันจะมันจะมานะ แล้วแต่มันจะมามันจะมีแบบมาจากข้างข้างนี้บ้าง ขวาบ้าง <laughs> ซ้ายบนบ้างอะไรอย่างงี้ อ่ะไป skill ไปเลย กันแท้งทำงานหน่อยเว้ย เออ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยนะฮะ turn ต่อไปเนี่ยจะมีตัวละครเรามาช่วย ฝั่งมันก็มีนะครับ ไม่ใช่ฝั่งเราอย่างเดียวอ่ะดูดูมีมาคนมาช่วยแล้วครับ ก็เหมือนกับว่าเป็นเพื่อนในเกมอ่ะ เราก็สามารถที่จะแบบ พอจบการต่อสู้เนี้ยเราก็สามารถ add ไอคนที่เราเจอเนี่ย ให้เป็นเพื่อนได้นะ ให้เป็นเพื่อนได้ เหมือนกับเป็นขาจรอ่ะ เออ ตายซะ เออ โอ้โห เริ่มกระตุกแล้วว่า ผมว่าผมไม่ไหวเลยเนี่ย ต้องไปหาทางทำให้ ยู เอส บี มันกลับมา recognize ให้ได้นะครับ ไม่งั้นจะเสียอรรถรสแบบนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเอ่อขอให้ผมเล่นด่านนี้จบก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะทำการแก้ไขนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขได้ไหมนะฮะ ก็อันนี้พูดไว้ก่อน เจอแล้วท่านชาร์จนัมเบิลนะฮะ อ่า แล้วไงล่ะ อ่าเดี๋ยวมีคนกองหนุนมา ก็เดี๋ยวตีไปก่อน ธรรมดาไปก่อน เอาทีเดียวให้ตายก่อน ตัดกำลัง อุ้ย ยังไม่ตาย ไปกันแคนนอน เอาหน่อย เออ เหลือท่านชาคนเดียวครับ จะแรงสามเท่าหรือเปล่า เออเฮือสิบฮิตนะฮะยี่สิบสี่ฮิตเลยเหรอไม่โหดจุง นี่มันพูดถึงเรื่องของการต่อสู้กับบอสนะครับ ให้ถ้าเกิดเนี่ยคือผมจะบอกว่า ถ้าเกิดมี skill ครบสามตัวให้เลื่อนสามตัวเลย มันจะมีโบนัสนะครับ จากยานแม่ช่วยยิงด้วยอ่าเห็นไหมมันจะมีโบนัสจากยานแม่ช่วยยิงอ่าซึ่ง skill การยิงก็อยู่ที่ยานแม่ของเราเป็นเป็นลำไหนนะฮะบางบางบางยานก็ยิง missile อะไรแบบนี้นะเออ กองหนุนจะมาถึงใน turn ถัดไปครับ แต่ท่านชามองเทงซะก่อนนะ จะเรียกว่าเราเก่งหรือ ก็ได้ก็ได้เราเก่ง <laughs> ว่าเราเก่งหรือดวงไม่รู้ โอเค ท่านชาก็ต้องยอมศิโรราบหนีไปตามเนื้อเรื่องนะฮะ พอแล้วนี่แหละคือการเล่นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการลุย dungeon แต่ว่าก็จะเป็นช่องๆให้ แล้วก็จะมีอ่า mission ลับนะครับ ซึ่งผมเล่นมาเนี่ยทุกด่านมันก็เหมือนกันนะ คือจะมีแบบว่าเก็บของให้หมดฆ่าศัตรูให้หมด แล้วก็ห้ามให้มีในคนคนในปาร์ตี้ตายอะไรแบบนี้นะ มันก็จะแบบผ่านสามอันอยู่แล้วแทบจะทุกด่านเลยนะฮะอ่านี่เราก็จะได้คงได้ของมาซึ่งไอชิปพวกนี้ไว้ใช้ในการอัปเกรดหรือวิวัฒนาการนะฮะเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะก็คือสามารถใช้ของพวกเนี้ยมาอัปเกรดได้นะครับ ของพวกนี้ก็อัปเกรดตัวละครได้นะฮะเป็นไงก็จะมีเรื่องของการอัปเกรดด้วย ซึ่งก็เหมือนเกมอื่น <laughs> ก็คือจะมีเรื่องของอัปเกรดกับวิวัฒนาการนะ แต่มันเป็น Gundam ขอใช้คำว่าอะไรดี อืม เพิ่มดาวก็แล้วกัน เอออ่ะแล้วกันง่ายดีเพิ่มดาวนะ ส่วนอันนี้คือเป็นเรื่องของเพื่อนครับ ถ้าเกิดเราเจอคนที่มาช่วยเราในในการต่อสู้เนี่ย ก็สามารถที่จะ add เพื่อนได้นะโดยการกดปุ่มนี้นะฮะ มันก็จะถาม yes or no ไม่มีถามเลย <laughs> กดปุ๊บไปเลยนะ เออ มันก็ต้องรอให้อีกฝั่งรับนะครับ อ่ะ เพราะนั้นก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาวิธีการแก้ไขไอ้ ยู เอส บี ของผมก่อนนะครับ มันจะได้ไม่กระตุก จะให้ให้ท่านผู้ชมเห็นความไหลลื่นของเกมนี้นะฮะ ขอขอตัวแป๊บหนึ่ง เอาละครับกลับมาแล้วแก้ไขเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะดูว่าไอการเชื่อมต่อด้วย ยู เอส บี เนี่ยมันจะดีขึ้นจริงหรือเปล่านะฮะก็จริงในในทฤษฎีมันจริงนะ อ่ะต่อนะครับ ก็เขาให้เปิดที่เมนูนะ โอ้โห มีเยอะแยะเลยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะไล่แปลให้ทีละอันเลยนะฮะอันแรกที่มันพามาคือกาชาปอง ก็จะมีหลายแบบนะครับ อันนี้ premium mobile suit นะฮะมาลุ้นกันเลยว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ก็สามารถเปิดได้สองแพ็กเกจก็คือจะมีแบบหนึ่งตัวกับสิบเอ็ดตัวนะฮะก็มาดูหนึ่งตัวก่อนเลย ก็จะสามารถซื้อได้ทั้งสองสกุลเงิน สกุลเงินคือ G Medal นะฮะ G Medal นี่ได้จากเกม ต่อมา G Go อันนี้น่าจะเติมตังอย่างเดียวนะฮะ อันนี้แค่ชี้ยี่สิบห้าต่อหนึ่งใบเปิดเลย อร่อยทุกอย่างอ๋อไม่ใช่นะฮะ <laughs> เปิดเลย ดูซิอามูโรเลครับ เขาบอกว่าเราจะได้ใครครับ โอ้โห ไปละบินไปใหญ่เลย แล้วทำอะไรอ่ะ ให้เราทำอะไรป่ะ อ่า ได้ Gundam จาเวลินนะฮะ ก็ จะทำไมถึงเป็นจาเวลินก็ถืออาวุธไง จาเวลินนะฮะ เป็น Gundam ตัวแรกนั่นแหละนะครับ ก็อีก ไอ ดี หนึ่งที่ผมเล่น ไอ ดี แรกได้ยูนิคอร์นนะฮะ ก็ ไม่รู้ว่าแล้วแต่คนชอบนะครับ อ่ะ ต่อมาที่มันพามาคือ garage นะครับ ก็คือเรื่องของการที่จะเป็นเรื่องของการอะไรเดี๋ยเรียกว่าอะไรเดี๋ย <laughs> เป็นเรื่องของการตกแต่งอัปเกรดจัดปาร์ตี้ขายตัวละครอะไรอย่างนั้นอ่ะ เออ มันก็จะแบ่งไว้เยอะแยะเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราค่อยมาแปลแล้วกัน อันแรกที่มันให้มาคือ deck ครับ อยู่ตรงกลาง เกมนี้ไม่ต้องคิดอะไรมาก มีคำสั่งโอมากาเสะให้เรียบร้อย คือการจัดตี้ให้แบบอัตโนมัตินะครับ แค่นั้นแหละจบ จบแล้วเนี่ยแหละ การจัดตี้นะครับ <laughs> สะดวกดีไหมล่ะ เออ อ่ะ ต่อมามันก็ให้กดที่เมนูอีก แล้วก็ไปที่ quest นะครับ อ่า quest ก็ อ่าเดี๋ยวมันบอก มันบอกว่าอะไร อืม อ่ะ จบการสอนแล้วเหรอ จริงดิ จบแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีซีรีส์ให้เล่นสามซีรีส์นะฮะ ก็ Gundam ภาคแรกนะฮะ Gundam ยูนิคอร์นแล้วก็ Gundam ซีสนะครับสามภาค ก็จะมี mission อยู่ตามนี้ฮะ เอ้ย เดี๋ยวเราไปเล่น Gundam อะไรก่อนดี อืม Gundam ภาคแรกแล้วกัน คลาสสิกที่สุดแล้วไปเลย อ่า แล้วอันนี้ก็จะมีบอกด้วยนะว่าผ่านครบเก้าดาว มันน่าจะมีสามด่านเนาะ เนี่ยมันจะบอกอยู่ว่ามีสามทับเก้านะครับ แสดงว่ามีสามด่าน ก็ถ้าเกิดเราผ่านครบครั้งแรกเราก็จะได้ชิปมานะครับยี่สิบ ชิปอันนี้คือเอาไว้ใช้ในการอัปเกรดนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวจะไปว่ากันอีกทีนะฮะ เดี๋ยวขอเล่นด่านนี้ให้มันจบก่อนนะครับ ก็มีเรื่องของระบบธาตุด้วยนะ ขอเป็นสีแล้วกันนะฮะ ก็คือจะมี แดงชนะเขียว เขียวชนะฟ้า ฟ้าชนะแดง อันนี้เหมือนเกมทั่วไปนะฮะ แล้วก็แสงกับมืดชนะกันเองนะครับ เกมนี้เขาใช้คำว่าโจมตีกับป้องกันนะ ก็ดูสีแล้วกันจะได้จำง่ายๆนะฮะว่าใครชนะใคร แต่ก็คือจะเป็นห้าสีห้าธาตุพื้นฐานนั่นเอง ไปเลย โอ้โหด่านนี้ <laughs> ทำไมมันค่อนข้างซับซ้อนนะฮะ และคราวนี้ก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกครับ พอเรามีสองตี้มันก็จะมีสองอันนะฮะ เดี๋ยวผมเอายังไงดีวะ อืมบอสอยู่ข้างบนนะฮะ เดี๋ยวผมมาเก็บอันนี้ก่อน tension นะฮะ อ่าบวกเกตนะ แล้วก็เอาตีที่สองมาทางนี้เลย บวกเลย ตีอ่อนไม่เป็นไรครับ ขอเอาความสะใจไว้ก่อน อ่ะ กด auto ได้ยัง ได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะกระตุกมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันอันอันนี้คือ auto นะ อันขวานี้จะเป็นเรื่องของการแบบเติมเลือดนะครับ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เรามีเก้าร้อยกว่าอันเลยเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง <laughs> ผมอาจจะอ่านอะไรผิด เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อย test เดี๋ยวค่อย test เดี๋ยวรอเลือดลดก่อน อ่า ก็ดีกว่าเดิมหน่อย แต่ผมจะบอกว่าในมือถือที่ผมเห็นนะตอนเนี้ยลื่นมากๆ ไม่ได้รู้สึกกระตุกอะไรแบบที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ไม่เชื่อใช่ไหม เล่นสิ เดี๋ยวจะรู้เองว่าไม่กระตุกเลยนะฮะ มือถือที่ผมใช้นะครับ ทั้งสองเครื่องก็ไม่กระตุกเลยนะฮะ ก็เป็น Note แปด กับ vivo อาร์ ห้า Max นะครับ ก็จะเป็นแรมสองกิกทั้งคู่ ก็ไม่กระตุกเลย smooth หมดนะครับ อ่ะก็เกมมันไม่น่าใช้สเปคเยอะอยู่แล้วอะเออ นี่ถ้าผมเล่นใน BlueStacks ได้นะ จะได้ให้เห็นเลยว่ามันไม่กระตุกเลยนะฮะ อ่ะ อันฝั่งนี้ผมพอละ เอาหน้าที่ของตี้ที่สองไว้เท่านั้นแหละ พอละ เดี๋ยวที่เหลือผมใช้ตี้หนึ่งเพราะตี้หนึ่งเราเก่งกว่าครับ auto ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวถึงบอสเดี๋ยวค่อยใช้ skill ทีเดียว อ่า อันนี้ อ่ะ อันนี้ก็สอนเรื่องธาตุไม่เห็นต้องสอนเลย เมื่อกี้ก็เราก็พูดไปแล้วนะครับ เออเรามี Gundam ทั้งสองคนนะฮะ ใช้ Beam Saber กับ Javelin นะ อ้าว นี่ มียันแม่ครับระดับ S นะครับ คือระดับที่มันเก่งหน่อยอ่ะ เออ เป็น S Pilot อะไรเงี้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ มีพวกของเรามาช่วย โอเค turn ต่อไปก็มีมาช่วยอีก เอ้ย ยูนิคอร์น ติด stun ไปฮะ แล้วก็เละภายในหนึ่ง turn โอ้โห สุดยอดจริงๆ ตี้ของเราพร้อมกับเพื่อนยูนิคอร์นเมื่อกี้ใครไม่รู้ครับ นะ เก็บของต่อเพื่อเพิ่ม tension เพิ่มไปอีกสามนะฮะ ก็สู้กับบอสเลย โอ้นี่เกือบเต็มเต็มหลอดแล้วอ่ะ เออ เหลือ action point ตั้งสิบห้าเนี่ย action point ตรงนี้ไม่เกี่ยวกับข้างนอกนะครับ ข้างนอกเป็น energy energy คือใช้ในการลง dungeon แต่พอลงมาแล้วจะได้ action point สามสิบ ทุกด่านนะครับ ทุกด่าน อ่ะ ก็สู้กับบอส เดี๋ยวก่อน ตีไปก่อนดีกว่า เอาตัวกระจอกให้ตายก่อน เป็นการแผนการตัดกำลังนะ Beam Rifle ปิ้ว เออฮือ skill ยังไม่พร้อม แต่ว่า turn ต่อไปมีพวกมาช่วย อ่า skill พร้อมตัวเดียวอ่ะ ไม่เป็นไร อ๋อ turn turn ต่อไปนะ turn ต่อไปถึงมาช่วย อ่ะ skill เต็มละ เต็มแค่สองตัวแต่ว่าศัตรูตายไปแล้วอะ <laughs> อ่อนจุง มันก็อ่อนแค่แรกๆแหละ เดี๋ยวหลังๆนี่อย่างยากเลย ถ้าไม่ปั้นตัวละคร ถ้าไม่อะไรนะ เล่นไม่ผ่านแน่นอน เรียบร้อยครับ ก็ทำตามเงื่อนไขนะ ก็ผ่านหมด ก็ได้ จี พี นี่รู้สึกจะเป็น เป็นเหมือนกับแต้มเพื่อนอะไรประมาณนั้นอ่ะเอออันนี้ add เป็นเพื่อนไปเลยเออใครไม่รู้นะใช้ยูนิคอร์นนะฮะ อ่านี่ก็เขาสอนเรื่องของการอัปเกรดด้วยโชว์ขึ้นมานะครับก็จะมีทั้งหมดสามแบบ อ่าแบบแรกก็คือ ใช้ Gundam นะผสมกับชิปพวกนี้จะทำให้ level up status ก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับและถ้าเกิดว่าตัวละครเลเวลเต็มแล้วเนี่ยก็ใช้วัตถุดิบที่เกี่ยวข้องในการเพิ่มดาวนั่นเองจากสามดาวก็จะเด้งเป็นสี่ดาวอะไรแบบนี้และตัวละครนะก็สามารถอัพได้เช่นกันนะจะเป็นเรื่องของการเพิ่ม skill ให้ตัวละครด้วยเป็นไงล่ะอัปเกรดได้ค่อนข้างเยอะแยะนะฮะ อ่ะอีกสักด่านอีกสักด่านนะอีกสักด่านก่อนที่เราจะไปแปลเมนูกันนะเพราะตอนนี้ระบบการสอนของเกมมันก็จบแล้วล่ะ มันจะแค่จะมีอ่าแค่ pop-up โผล่ขึ้นมาให้เราดูเฉยๆว่ามีอะไรอีกบ้างนะฮะแต่ว่าพวกเราไม่ได้เป็นคนญี่ปุ่นไงบางคนก็ไม่ได้ถนัดภาษาญี่ปุ่นอาจจะไม่ค่อยได้อยากอ่านนะครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวปล่อยไปให้เป็นหน้าที่ผมผมจะแปลให้นะฮะผมจะแปลให้ เดี๋ยวขอบู๊ด่านนี้ให้เสร็จก่อน มาเลยพัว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  ชอบยูนิคอร์นมากกว่านะถ้ามันมีตัวอะไรบ้างนะสี่สี่ตัวที่มันแถมไม่ใช่เออที่มันแถม ตอนที่เราผ่านภารกิจครั้งแรกอ่ะของการสอนอ่ะมันมี เนี่ย Gundam จาเวลินรู้สึกสไตล์มั้งเออสไตล์ไม่รู้ว่าเวอร์ชันไหนด้วยซอสสไตล์ อาร์ แอล สไตล์อะไรอย่างเงี้ยยังไม่รู้ด้วยนะ ก็เป็นว่าใครได้ตัวอะไรก็มาพิมพ์บอกกันนิดนึงก็แล้วกันนะฮะ มาได้ตัวอะไรกันชอบไหมอะไรยังไงเกมนี้รียังไงเออนั่นเนี่ยเป็นคำถามที่ถามกันมาเยอะนะครับลองลบเกมแล้วลงใหม่ดูนะฮะก็ลองดูว่ามันหายไหม ถ้าไม่หายก็เอ่อพ่อแก้วแม่แก้วครับนึกถึงไว้เยอะๆนะฮะ <laughs> ก็ไม่รู้ทำไงอ่ะเออ อาจจะต้องหาคนที่เก่งภาษาญี่ปุ่นหรือเก่งเรื่องของการอ่า อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รู้ว่าโครงสร้างของเกมเนี้ยมันไป save ข้อมูลไว้ตรงไหนของเครื่องอะไรแบบเนี้ยนะเออต้องต้องรู้เรื่องโครงสร้างการ save ข้อมูลด้วย นะครับ คิดว่าเดี๋ยวก็คงมีคนทำได้เองแหละถ้าถ้ามันลบลงใหม่ไม่หายนะเออ เฮ้ยศัตรูก็จะมีคนมาเสริมกำลังนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว skill ผมเต็มละอัด skill ไปก่อน เออเกือบเลื่อนไม่ทัน ตายไปดิพอแล้วยานแม่ไม่ต้องซ้ำหรอก อ้าวยานแม่ยังจะซ้ำอีกนะทันนี้มันตายแล้วตูม ไฮเปไฮเมกาลันชอตูมทีเดียวไม่ใช่นะฮะ <laughs> ก็เล่นเพลินดีนะผมเล่นยัน Energy หมดเลยนะปาไปเวลห้า โอเคผ่านเรียบร้อยแล้วเออแล้วบางด่านนะมันก็แล้วแต่เงื่อนไขนะบางด่านต้องมาที่โกบางด่านก็แค่ฆ่ามอนหมดบางด่านก็แค่ฆ่าบอสอะไรอย่างเงี้ยอ้าวเดี๋ยวนะผมลืมเก็บอะไรอ่ะ สักอย่างแน่เลยเออช่างมัน โอเคได้ของมาเต็มเลย แล้วก็ได้รางวัลด้วยนะครับ รางวัลผ่านด่าน ทีนี้ทีนี้ทีนี้เนื้อเรื่องมันจะแบ่งเป็นสองฝั่งฝั่งฝั่งตามเนื้อเรื่องคือพระเอกอะนะเราเป็นพระเอกใช่ไหมมันก็จะเป็นเลนซ้ายครับเออเลนซ้ายนะพวกนี้จะได้ชิปเป็นหลัก แต่ถ้าเกิดไปเล่นด่านอีกฝั่งหนึ่งคือด่านของฝั่งผู้ร้ายเนี่ยนะถ้าเราไม่อยากเล่นเป็นอามูโร่ใช่ไหมอยากมาเล่นเป็นท่านชาอะไรเงี้ยนะก็มาเล่นฝั่งขวาที่เป็นสีแดงนะครับ ซึ่งจะได้ของเป็นพวกตัวละครนะครับและ memory อ่า memory คืออะไรก็เดี๋ยวไปว่ากันอ่าแล้วก็เกมนี้มีระดับความยากด้วย คือถ้ากดตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็นระดับความยากขึ้นนะฮะ เดี๋ยวลองกดดูก็ได้เนี่ยเห็นไหมถ้าเราผ่าน normal ก็จะมีแบบระดับยากขึ้นด้วยนะครับ อ่าก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแหละว่าจะเล่นเนื้อเรื่องของฝั่งไหนก่อนฝั่งตัวเอกหรือฝั่งตัวโกงนะฮะฝั่งผู้ร้ายนั่นเองนะฮะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบเลยนะครับ ส่วนด้านล่างนี้เป็นอีเวนต์นะฮะช่วงนี้นะครับก็เพิ่ม จี พี นะมีโอกาสได้ จี พี เยอะนะครับก็หมดเวลาภายใน ยี่สิบ ชั่วโมงเนี่ยลองกดดูดิ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะใช้ Energy ห้านะฮะก็จะมีอีเวนต์อยู่ในเมนูเดียวกันทั้งหมดคือเมนูเอ่อ Quest นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวไหนๆมันก็เปิดไอ้ตรงนี้มาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันละกันว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับ ที่มันพาไปแล้วคือ Quest ต่อมา garage มันก็พาไปแล้วแหละ แต่ว่าพาไปแค่เรื่องของการจัด deck ถูกไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งซ้ายเลย เรียงเลยซ้ายขวาซ้ายขวา <laughs> ซ้ายขวา มันแบ่งหมวดอยู่แล้วเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องของตัวละครเห็นไหมมันจะแบ่งสีไว้เป็นสีอะไรเนี่ย ชมพูเข้มนะฮะฝั่งขวาก็เป็นเป็นสีฟ้าเห็นไหมเกี่ยวกับตัวละคร มันแบ่งฝั่งชัดเจนเลยนะครับ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอ่ะ เริ่มจากตัวละครไม่ให้เริ่มจากหุ่นยนต์ก่อนแล้วกันนะ อันซ้ายก็อัปเกรดเนาะ ก็เกมนี้เอาไปลง dungeon แล้วไม่มี level up นะครับ ต้องใช้ชิป อ่า เนี่ยมีอยู่หลายอันนะเนี่ยก็ดูด้วยว่าใช้ชิปกี่อันจะเลเวลไปเท่าไหร่นะฮะ นี่ เป็นไง เนี่ยแหละครับคือการอัปเกรดเลเวลนะฮะ แล้วก็จะมีเมนูมาสามอัน อันแรกคืออัปเกรดต่อ อันที่สองคือเลือกตัวละครอื่น อันที่สามคือกลับไปสู่หน้าจอ title ไม่ใช่ title เนี่ยหน้าจอหลักอ่ะ เออ นี่คืออาการอัปเกรดนะครับ ต่อมาการเพิ่มดาวนะครับ ก็จะเหมือนเกมอื่นคือต้องเลเวลตันก่อนนะครับ level max ก่อนนะฮะ แล้วก็หาของวัตถุดิบที่ ที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่มัน ที่มันต้องการอ่ะใช้คำนี้แล้วกัน อ้าวไม่ใช่เพิ่มดาวเหรอ ไม่รู้ว่าเพิ่มดาวหรือเพิ่มเลเวลนะ เออ เดี๋ยวลองดูดิ ลองกดดูดิ เลเวลไม่ตันนะครับ มัน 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 test ไม่ได้อะว่าสรุปแล้วมันเพิ่มดาวหรือเพิ่ม เอ่อ มันเพิ่มดาวหรือว่ามันเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับ คือไม่รู้จะทำไง ไม่รู้จะ test ได้ยังไง <laughs> เพราะว่าเกมมันเพิ่งออกนะครับ เราก็รีวิวกันสดๆเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเล่นถึงแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมเอาข้อความมาแปะไว้ก็แล้วกันว่ามันอ่าเป็นการเพิ่มดาวหรือว่าเป็นแค่เพิ่มความแข็งแกร่งนะฮะ ถ้าใครเล่นถึงแล้วก่อนผมก็มาบอกกันได้ครับ ต่อมาที่สามขายตรงๆ ขายพวก Gundam นะฮะ ก็จะได้ จี พี กลับมา ฝั่งขวาเป็นเรื่องของตัวละครนะครับ อันแรกก็จะเป็นเรื่องของอะไรนะ อ่ะอัปเกรดนะครับ ก็จะใช้ของพวกเนี้ยสามอันเนี้ยก็เป็นการ training นะฮะ ก็คือการอัปเกรดตัวละครนั่นเอง แล้วต่อมาอันนี้ มันไม่มีสอนด้วยอ่ะมีสอนแล้ว ก็คือจะ level max นะครับ คือเหมือนหุ่นยนต์เลยอะ่ะ ก็คือเลเวลต้องตันก่อนแล้วหาของให้ครบ ก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นนะฮะ ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเพิ่มดาวหรือว่าเพิ่มแค่ความแข็งแกร่งนะครับ ส่วนนั้นต่อมาขายนะ สังเกตว่ามันจะเหมือนกันนะครับ แค่อยู่คนละฝั่งนะ มันจะเหมือนกันแค่อยู่คนละฝั่งเท่านั้นเอง แต่ว่าฝั่งนี้เป็น Gundam ฝั่งนี้เป็นตัวละครนะครับ ส่วนตรงนี้นะที่เป็นรูปยานไม่รู้ไวเบสหรืออากามานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ ตัวยานแม่ครับ ก็จะมีบอกครับว่า เราใช้เท่าไหร่นะครับ อย่างตัวนี้เรามีแล้วไม่ใช่เหรอ เออ ก็สามารถที่จะ อัปเกรดได้นะฮะ ลองดิ เออ เนี่ยอัปเกรดได้นะฮะ เห็นไหม เออ แล้วผมจะอัปเกรดไปเพื่ออะไรนะ <laughs> แล้วก็เมื่อเราเลเวลสามก็สามารถซื้อมูไซได้นะ ก็คือยานแม่นั่นเองที่มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ต้องตามความเก่งของเรา อ่า ก็เดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างคือขายยานแม่นะ ขายยานแม่นะครับ คือตอนนี้เรา เอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมมียานแม่ให้ขาย อ๋อ นี่ผมซื้อเหรอเนี่ย อ๋อเหรอ มันเป็นคือการซื้อเหรอ ไม่ใช่อัปเกรดเหรอ เมื่อกี้เห็นมันพูดถึงการอัปเกรดก็นึกว่าอัปเกรด ไม่ใช่นะ เป็นการซื้อยานแม่ครับ แล้วคำถามคือ แล้วยานแม่พวกนี้เอาไว้ใช้ที่ไหนต่อ เดี๋ยวลองดูการจัด deck นะครับ เอ่อ พอเข้าใจแล้วนะฮะ ก็คือจะเป็นเรื่องของเนี่ยแหละ เราซื้อยานแม่นั่นเองนะครับ ไม่ไม่ใช่การอัปเกรดนะฮะ ผมเห็นคำว่าอัปเกรดก็นึกว่าอัปเกรดไม่ใช่นะ เป็นแค่เรื่องของการซื้อยานแม่ อ่าส่วนไอ้ที่ผมบอกว่ามูไซเลเวลสามถึงซื้อได้นั้นถูกต้องแล้วนะฮะ เนี่ยมูไซเลเวลสามซื้อได้ นะครับ ก็จะมีบอกความแข็งแกร่งอยู่นะ ว่าเอออะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ ส่วนอันต่อมานะ อันนี้สองอันนี้เนาะ อันซ้ายเป็นของที่เรามี มันก็จะสรุปว่าเรามีอะไรอยู่บ้าง อุปกรณ์อัปเกรด อุปกรณ์วิวัฒนาการอะไรอย่างนี้ แล้วด้านขวาล่างก็จะเป็นสารานุกรมฮะ ก็จะบอกว่าเรามี Gundam ตัวไหนบ้างแล้วนะฮะ แล้วก็มีคอลเลกชันด้วย นะคอลเลกชันก็คือเก็บให้ได้เยอะๆ มันจะได้แจกของอย่างเงี้ย เรามีตัวละครห้าตัวกับมี Gundam ห้าตัวเนี่ยมันแจก G Medal มาสองอัน ไม่รู้คุ้มหรือเปล่า เอาเป็นว่าสะสมให้ได้เยอะๆก็แล้วกัน ก็จะได้นอกจากจะ ได้เออเงินแล้วเนี่ยยังได้เรื่องของความเท่ด้วยนะเมื่อเราเก็บ ตัวละครเกมนี้ครบแล้วนะ เอาไปอวดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ไม่รู้จะอวดได้หรือเปล่า นั่นก็คือกาลาดนะครับ เรียบร้อยหมดทุกเมนูแล้ว shop อ่ะร้านค้ามาดูดิเกมนี้ขายอะไรบ้าง ก็ขายเงิน cash นะครับ เพิ่มช่องเก็บตัวละคร แล้วก็เติม Energy ในกรณีที่อยากเล่นและ Energy หมดฮะก็สามารถที่จะซื้อได้ทันทีโดยไม่ต้องรอเวลา กาชาปองมันก็พาไปแล้วเนาะ ก็จะมี สามอันที่มันพาไปคืออันแรกครับ เป็น rare กาชาปองนะครับ อันต่อมาเป็น super point นะครับ เดี๋ยวลองกดดูดิ เอ่อยังมีไม่ถึงนะ อันนี้เป็น friend point อ่ะ เออ เป็นเหมือนระบบแต้มเพื่อนนะฮะ และอันที่สามนะครับ เป็น Premium character คาชาปองนะฮะก็จะเป็นแบบ Gundam นั่นแหละใช้ราคาเท่ากันเลย แต่อันนี้เป็นตัวละคร นะนี่คือกาชาปองนะฮะแล้วก็ อ้าวผมกดย้อนกลับมามันกลับมาหน้าจอแรกสุดนะครับ ก็จะมี login bonus ให้เรียบร้อย นะฮะได้คามิลบีดันมานะครับ แล้วเมนูตรงนี้หมดยัง อ่าก็ไหนๆพูดแล้วขอพูดให้หมดเลยแล้วกันนะฮะผมพูดหนึ่ง สอง สาม สี่ไปแล้วแล้วอันที่ห้าตรงนี้เป็นเมนูอื่นๆนะครับ ก็อันแรกเป็น Help นะฮะอันนี้ก็รู้สึกจะเป็นคอมเมนต์น่ะเออคอมเมนต์นะฮะอันนี้ก็ติดต่อผู้พัฒนา อันนี้ย้ายเครื่องไง อ่าใช่นะครับ นี่คือย้ายเครื่องนะครับ ก็เหมือนเมนูแรกสุดก่อนเข้าเกมเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้จะมีแค่การสร้างเท่านั้นไม่มีการใส่ นะก็คือสร้างเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมสะดวกแล้วกันจะสร้างที่ไหนสร้างที่นี่หรือว่าสร้างที่หน้าจอเริ่มเกมเลยนะฮะแล้วเวลาใส่ก็ใส่ได้ที่เดียวคือใส่ที่หน้าจอเริ่มเกมนั่นเองนะครับใครจำไม่ได้กลับไปอยู่กลับไปดูต้นคลิปนะครับ ต่อมามีอะไรอีกอันนี้ก็เป็น option นะฮะเสียงเสริงอะไรอย่างนี้ อันนี้การแจ้งเตือนผ่านทางโทรศัพท์ผมปิดไว้แล้วกัน นะเพราะว่ารำคาญนะครับมันเด้งๆทั้งวันอะไรเงี้ยแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเนี่ย copyright แล้วก็จะเป็นตัว ข้อตกลงการเล่นเกมที่เราไม่เคยอ่านนะครับแล้วสามารถ sync กับ Google Play ได้ด้วยเออนะ sync ได้ด้วยนะครับ อ่าหมดแล้วห้าเมนูนะเมนูสุดท้ายตรงกลางครับคือการกลับไปที่หน้าจอหลักคือหน้าจอนี้นะฮะก็จะมีการสรุปทุกอย่างเอาไว้ นะครับว่ามีเอ่อเอเวลเท่าไหร่ Energy เท่าไหร่ตังเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับแล้วส่วนอันนี้มีห้าเมนูอันแรกคือ Quest นะครับก็คือไปลุย dungeon นั่นแหละอันเดียวกับตรงนี้เลยอันเดียวกัน นะเป็น Quest นะฮะส่วนนี้ Reinforcement เนี่ยอันนี้คือจะเป็นแค่ บอกเฉยๆอะว่าเหมือนเป็นประวัติของเราอะก็คือตอนนี้เราใช้ Gundam อยู่ใช่ไหมมันก็ขึ้นเป็น Gundam ถ้าเกิดเราใช้ตัวไหนเป็นหัวหน้ามันจะขึ้นตัวนั้น แล้วก็ user คือผมนั่นเองชื่อนะครับเป็น Shorty นะฮะแล้วอันล่างเป็นคอมเมนต์นะครับก็คือจะเป็นเหมือนกับข้อความแนะนำนะซึ่งมีทั้งสามอันเนี่ยโอ้โหใส่ได้สามอันเกรียนกันไปเลยนะฮะ แล้วก็จะมีต่อมาระบบเพื่อนนะครับระบบเพื่อนก็มีอันอันแรกคือเพื่อนที่เรามีอันที่สองคือเพื่อนที่เขา add มาหาเราอะเรามารับที่นี่นะและอันสุดท้ายคือหา ไอ ดี นะครับของเพื่อนนะครับก็ใส่กันที่นี่นะครับถ้าอยากจะเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ไม่ต้อง add มาหาผมนะครับเพราะผมไม่ได้เล่นนะครับ ผมมันจะเล่นไปแค่ถึง เอ่อเรื่องของการเพิ่มดาวหรือ นั่นแหละเรื่องของการอัปเกรดอีกอันนึงที่ผมติดไว้อะผมเล่นถึงแค่นั้นผมก็เลิกแล้วนะครับ อ่ะ ต่อมา ด้านขวาบนอันนี้เป็นข่าวนะครับ information นะฮะข่าวสารของเกมก็เข้ามาดูได้นะครับว่าช่วงนี้มีอะไรนะฮะ เดี๋ยวเอาออกไงวะอ๋อนี่นี่แล้วต่อมาเป็น present นะครับเป็นของขวัญนั่นเองนะฮะก็ได้คามิวมากับได้แต้มนะครับที่ใช้ในการเปิดกาชาปองนั่นเอง คำถามคือเออแล้ว แล้วโค้ด pre-register ที่เราไปทำกันมา ที่มันบอกว่ามันจะแจกซูเปอร์ Gundam ทำที่ไหนล่ะ ในเมื่อในเมนูมันไม่มีเลยอ่ะ นี่ผมไล่ครบทุกเมนูแล้วนะครับ หมดบอกหมดทุกอย่างแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันทำอะไรบ้างนะ แต่จะมีแค่บางอันที่ไม่ได้สาธิตให้ดูนะครับณตอนที่เกมเริ่มนะเวอร์ชั่น คือตั้งแต่วันที่เกมเปิดอะสิบเจ็ดนะสิบเจ็ดตุลานะเออสิบเจ็ดตุลาห้าแปดนะครับ มันมีเท่านี้ อ่ามันมีเท่านี้นะครับ เอาล่ะก็สำหรับเกมนี้นะครับผมขออนุญาตรีวิวฉบับเบื้องต้นฝุดๆนะเบื้องต้นฝุดๆเลยนะ เอาไว้เพียงเท่านี้นะ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นหรือว่าอยากจะเล่นเกมนี้แล้วไม่มั่นใจนะน่าจะพอช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ จริงๆอ่ะภาษามันไม่ใช่เรื่องยากถ้าเราทำการศึกษา อันไหนไม่รู้ก็ลองเลย เหมือนที่ผมทำหลายๆคลิป ผมไม่รู้ผมก็บอกไม่รู้แล้วผมก็ลองเลย นะฮะลองทันทีนะครับ learning by doing ครับ เรียนรู้จากการลงมือทำนะครับ ไม่รู้ภาษาไม่เป็นไร ขอแค่ใจมันรักก็พอนะครับ นี่เป็นไงคำคมท้ายคลิปนะฮะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้กับผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่เกมหน้าจะเป็นเกมอะไรนั้นโปรดติดตามกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ทะแดสวัสดีค่ะน้องเบสเองนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์แฟนเพจของเรานะคะ สามารถเข้าไปกดไลค์ได้ที่แฟนเพจ No Name Gaming ที วี นะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กด Subscribe นะคะ สามารถกดที่ปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมติดตามพวกเรานะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย